เอิ้นขวัญห้ากรกฎาคมหกหกกำหนดคลอดอีกหกวัน ลูกดิ้นแรงมากเลย นะ นั่น ถ่ายลูกดิ้นแรง ลูกเอิ้นขวัญดิ้นแรงมากเลยค่ะ อีกหกวันนะหลานๆ ห้ามออกมาก่อนเวลา อันสมควร ลูกดิ้นแรงมากเลย นะคะ ลูกดิ้นแรงมากเลยนะคะ ขอบอก อ่า นั่น นั่น ยายชอบใจ ลูกดิ้นแรงมาก <laughs> ลูกดิ้นแรงมากเลยจ้า ตุ้งแช่ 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 ลูกดิ้นแรง
ฮาเล่บ่ได้มัดตัวนี้
บ่ได้มาจักไปซ้ายหาแหละ ลูกดิ้นแรงมากเล
ไปสู่มัน
ย สวัสดีค่ะ